หมากไม้ตามฤดูกาลนะจะมีมะม่วงมะเกียง <laughs> สบายดีเนี่ยกิโลหนึ่งสองห้าพันกีบนะมะเกียง มีมากโมนะมากไม้ตามฤดูกาลนะมีไร่นะมีมะม่วงนะเริ่มมีมะม่วงนี่มะนาวมะนาวมะเลนพืชผักอื่นๆนี่นะหลากหลายเลยนี่นี่มะม่วงโลหนึ่งสิบพันเนาะมะม่วงมะเกียงอันนี้มะพร้างอ๋อช่วงนี้จะเริ่มมีมะพร้างเนาะมะพร้างบ้านเห่านี่แหละนะนี่นะมะนาวกิโลหนึ่งสามแปดพันกีบอ่ามะนาวมะเผ็ดมะเลนนะถือว่าไล่นะนี่นะกะหล่ำปีผักกาดสดสดใหม่ๆอ่าอันนี้กะหล่ำปีโลนึงสิบพันเนาะกะหล่ำปีย่างมาทางล่างนี่นะอันนี้ผักกาดนะกาดโลสิบพันแปดพันก็มีหกพันก็มีนะโอ้อันนี้มักอึอึเนาะแต่แซ่บเลยมีมักอึมีมันมีเผือกนะนี่เผือกอ่ะพืชผักนะมีมักละลายผักกาดหอมลาบหอมปลอมเนาะเออมักแตงโลนึงสิบพันเนาะแตงมีผักกาดกิโลหนึ่งสิบสองพันกีบนะเขาก็จะติดราคาแบบนี้เลยนะ นะ ໝາກແຕງ ໝາກອຶ ໝາກອຶອ່ອນນະ ໝາກແຕງ ໝາກແຕງນ້ອຍນີ້ນະ ກິໂລໜຶ່ງສິບເຈັດນະ ຍ່າງມາທາງຫຼັງພີ້ ກໍຍັງມີຫຼາຍເລີຍນະ ເປັນພືດຜັກ ວ້າວ ນະ ຊ່ວງຍາມບຸນນະ ຕະຫຼາດນີ້ຈະຄຶກຄື້ນ ນະ ມາຄົງ ອ່າ ຕົວນີ້ໝາກພາງນະ ຫວານນະ ໝາກພາງ นี่นะ ว้าว คนก็ມາເລາະຫຼາຍເນາະມື້ນີ້ ເພິ່ນກໍຈະເປີດທຸກມື້ນະຕະຫຼາດນີ້ ແຕ່ຄິດວ່າວັນເສົາວັນອາທິດນະ ຄົນໜ້າຈະມາຫຼາຍນະ ວັນເສົາວັນອາທິດ ໂອ້ ອັນນີ້ໝາກກ້ວຍນະນີ້ ໝາກກ້ວຍ ນອກຈາກພືດຜັກແລ້ວເນາະ ກໍຈະມີຂາຍ ມີໄກ່ ມີເປັດນະ ນີ້ເນາະ ມີເປັດ ມີໄກ່ ມີປາ ເປັດໄກ່ປາເນາະ ຢູ່ຈຸດນີ້ ອັນນີ້ຂາຍປາ ນີ້ປານິນນະນີ້ ອອນລາຍແລ້ວເນາະ ປານິນ ປານິນ ສົດໆໃໝ່ໆເລີຍ ສາມາດມາເລືອກຊື້ໄດ້ນະນີ້ ປານິນນະ
เออปลานิลบ่
ອືມ
จักโลโลสิ
<laughs> ເດີຍລອງກັນ ປາດຸກນະ ປາດຸກ ປານິນ ຕົວນີ້ນະ ອັນນີ້ໝາກປີ ໝາກເຜັດໃຫຍ່ຮະ ໂອ້ ມະເຂືອນີ້ ມະເຂືອຍາວ ແຄຣອດ ມີຫອຍ ອັນນີ້ນີ້ຫອຍ ມີຫອຍ ໜໍ່ໄມ້ ນີ້ໜໍ່ໄມ້ເນາະ ອັນນີ້ຜັກຂະແຍງເນາະ ຂະແຍງແກງໃສ່ໜໍ່ໄມ້ ວ້າວ ນີ້ນະ ອ່າ ນີ້ສະອອນໝາກມ່ວງ ໝາກມ່ວງສຸກນະ ແຕ່ແຊບເລີຍ ມີໝາກພ້າງໄດ້ນະ ນີ້ໝາກພ້າງ ພ້າງນອກບ້ານນະ กิโลเท่าได้วะเนี่ย นี่นะ เห็นมันติดเนาะประมาณกิโลหนึ่งหกสิบพันนะ หน่วยมึงใหญ่นะแต่แซ่บเลย จะมีหลายๆเลย อันนี้มักเล่นนะ โลห้าพัน ห้าพันเจ็ดพันนะ มีหมากมีเห็ด นี่เป็นเครื่องแกงนะ เครื่องแกงใส่หน่อไม้ อ่าเดี๋ยวนะ พืชผัก ลายนะ กาดผักสลัด อันนี้หอมป้อมนะ หอมป้อมหอมบัว ใหม่ๆงามๆ เอออยู่นี่นะขายอาหารแบบบ้านๆนะ มีเห็ด มีปลา มีกุ้งนะ กุ้ง กุ้งเต้นนะ อืมอันนี้ปลานะ สอนปลา มีปลาดุก ลูกปลา มีกบมีหยังเนาะอยู่นี่เนาะ อ่าหลายเลย นี่ก็ปลาปลาใน ปลาไผ่หมากม่วง แซ่บเนาะมะม่วงนะ ว้าว กุ้งนะนี่ กุ้งเต้น อ้าสอนปลานะ นี่ ปลาธรรมชาติ เออ สดๆใหม่ๆนะ หลายนะ อืมอันนี้ก็ปลา สะอ่อนนะปลา
มาพี่ก็ได้เด้อ เอาโอนพี่เด้อผู้ใดสิโอนเด้อ
ดูนี่นะ
แย่นั่นลูก ผู้ใดสิ
ไข่มดส้ม
ไข่หมด
ไข่มดแดงนะ <laughs> ไข่มดแดง
ไข่หมดผักหวาน
อันนี้ปลา ปลาดุกนะ
ไอ้เตี้ยบ่ได้เด้อเอาหน่อยก็ถึกให้เด้อ
ปลาดุกโอเคนะ อาหารอาหารแบบบ้านๆนะมีหลายเลยนะ มีปลา อ่าสดๆใหม่ๆเลยนะ หลายนะ อาหาร การกินแบบธรรมชาติเนาะ มีปูมีปลา มีพืชผัก หลายๆอย่างเลย นี่นะกว้างเลยนะตลาดนี่ที่ผ่ายางมานะ แถวจุดนี้จะเป็นแถวยานถังลั่งนะ พืชมีผักอย่างหลายนะ หลายๆคนก็อาจจะอยากถามมานะมีหลายคนขายมี สิมีคนซื้อบ่นะมีเนาะมีคนซื้อนะ บางคนมันก็มาแต่เช้าๆนะ แต่เช้าๆว่าตลาดนี้เปิดตั้งแต่เช้านะประมาณสี่ห้าโมงมันก็เปิดแล้ว บางคนก็มาแต่มืดนะ โดยเฉพาะแล้วมันช่วงยามบุญนะยามบุญนี่มักจะก็จะมีชาวบ้าน เพิ่นพากันมาออกตลาด ออกตลาดมาซื้อ พืชผักซี้นปลาอาหาร อ่า เป็นจำนวนหลายนะช่วงยามบุญ ก็จะคึกคื้นกว่านี้เนาะ จากช่วงช่วงปกติก็ ก็มีอยู่เนาะ ນອກຈາກທີ່ຂາຍເປັນພືດຜັກປ່າແລ້ວນະ ຈຸດນີ້ມັນຢູ່ຂາຍຊີ້ນ ຢູ່ນີ້ຂາຍຊີ້ນນະ ຊີ້ນ ຊີ້ນງົວຊີ້ນຄວາຍນະ ສົດໆໃໝ່ໆນີ້ນະ ຊີ້ນ ຊີ້ນສົດນະ ຊີ້ນໝູກໍມີນະ ຊີ້ນໝູສົດໆໃໝ່ໆ ນີ້ນະ ຊີ້ນໝູນະ ນີ້ນະ มันจะติดราคานะ มีแปดสิบห้า ห้าสิบห้า สิบพัน อ่ะ ราคานะ เป็นราคาຊີ້ນໝູ แล้วก็ต่างกันไปเนาะ ก็มีแต่ละเกรดอ่ะ นี่นะ สมัยตอนนี้เนาะ อยู่ที่ตลาดนี่ส่วนหลายมันก็จะมีสแกนนะ สะดวกสบายแล้วเนาะ สแกนผ่าน คิว อาร์ อ่ะ บางครั้งนี่เราบ่จำเป็นเอาเงินสดมาก็ได้นะ สามารถ อ่า จ่าย อ่า เป็น คิว อาร์ เป็นสแกนก็ได้คือกันนะ
แนม
นี่นะ ก็จะคึกคืนเนาะ บางคนเพิ่นก็หากนมาเนาะ พากันมา เออ เป็นจำนวนหลายเลย ตลาดนี้ก็เปิดแต่เช้าเนาะ ฮอด ฮอดแลงเลยเนาะ เป็นตลาด อ่า หมดมื้อเลย หลายคนหากนมา มาช่วยนิดนึงก็ได้นะ ถ้าหากบ่อยากตื่นเช้า นะแถวบ้านเอ่อเบื้องขวามือเนี่ยเนาะก็ขายเป็นเครื่องทั่วไปเนาะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋า อ่ะทีนี้ยังมีขายข้าวนะ นะแถวจุดนี้ก็จะเป็นแถวยานตอนหน้านะตอนหน้าตลาดเนี่ยก็เห็นเพิ่นมาปรับปรุงหลายๆอย่างนะที่ตลาดเนี่ยแล้วก็จะมีร้านขายเครื่องเนาะก็จะเป็นร้านสรรพสินค้าก็เกิดขึ้นหลายเนาะอยู่เขตอยู่เขตเอ่อตลาดนี้เนาะ